ครับ สวัสดีครับ ผมนายอนบ เปรมเสถียร หัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจ๋าม วันนี้ผมจะมารายงานการดำเนินงานในห้วงเวลาวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ครับ ผลการส่งมอบในวันที่ 21 ถึง 27 ตุลาคม 2567 ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจ๋าม เรามีผลผลิตส่งมอบอยู่ที่ 4 กิจกรรม กิจกรรมแรก กิจกรรมงานส่งเสริมพืชผัก เรามีพืชผักทั้งหมด 7 ชนิด ชนิดแรกฟักทองญี่ปุ่น เรามีแผนประจำสัปดาห์อยู่ที่ 1,000 กิโล เราไม่มีผลผลิตส่งมอบ ประมาณการรายเดือน 4,000 กิโล ประมาณการรายสัปดาห์ไม่มีผลผลิต เนื่องจากแปลงของเกษตรกรที่ปลูกฟักทองญี่ปุ่นได้รับอุทกภัยน้ำท่วม จึงทำให้เสียหายทั้งหมด 2 ฟักทองจิ๋ว เรามีแผนประจำสัปดาห์อยู่ที่ 2,700 กิโลกรัม เราส่งมอบได้อยู่ที่ 552 กิโลกรัม คิดเป็น 20% และมีประมาณการรายเดือนอยู่ที่ 1,800 กิโลกรัม ประมาณการสัปดาห์ถัดไปอยู่ที่ 1,000 กิโลกรัม 3 ฟักทองบัตเตอร์นัท เรามีประมาณการอยู่ที่ 500 กิโลกรัม และประมาณการรายเดือนอยู่ที่ 2,000 กิโลกรัม เราไม่มีผลผลิตส่งมอบ เนื่องจากผลผลิตจะเริ่มออกในสัปดาห์ต่อไป สัปดาห์ถัดไปเราจะมีแผนอยู่ที่ 200 กิโลกรัม แตงกวาญี่ปุ่น เรามีแผนประจำสัปดาห์อยู่ที่ 300 กิโลกรัม ประมาณการรายเดือนอยู่ที่ 1,200 กิโลกรัม เราไม่มีผลผลิตส่งมอบ เนื่องจากผลผลิตถูกภัยน้ำอุทกภัยน้ำท่วม และไม่มีผลผลิตส่งมอบ 5 มะเขือม่วงก้านดำ เรามีแผนอยู่ที่ 780 กิโลกรัม เราส่งมอบได้ 321 กิโลกรัม คิดเป็น 41% และไม่มีประมาณการรายเดือนอยู่ที่ 3,120 กิโลกรัม และประมาณการสัปดาห์ถัดไปอยู่ที่ 400 กิโลกรัม 6 มะเขือม่วงก้านเขียว เรามีแผนอยู่ที่ 555 กิโลกรัม เราส่งมอบได้อยู่ที่ 219.5 กิโลกรัม คิดเป็น 40% และประมาณการรายเดือนอยู่ที่ 2,220 กิโลกรัม และประมาณการถัดไปอยู่ที่ 140 กิโลกรัม มันเทศญี่ปุ่นสีม่วง เรามีแผนประจำสัปดาห์อยู่ที่ 1,000 กิโล เราส่งมอบได้อยู่ที่ 190 กิโล คิดเป็น 19% และมีแผนประจำรายเดือนอยู่ที่ 4,000 กิโล และประมาณการสัปดาห์ถัดไปอยู่ที่ 700 กิโลกรัม ซึ่งผลผลิตส่วนใหญ่ของงานส่งเสริมผัก เราจะถูกอุทกภัยน้ำท่วม จึงทำให้แปลงเกษตรกรเสียหาย จึงทำให้ผลผลิตส่งมอบไม่ได้ตามแผน กิจกรรมต่อไปงานส่งเสริมเห็ด เรามีเห็ดอยู่หนึ่งชนิด เห็ดหอม เรามีในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไม่มีแผนการส่งมอบ แต่เรามีผลผลิตที่ของเกษตรกรที่ออกก่อนอยู่ที่ 239.5 กิโลกรัม และมีประมาณการรายเดือนอยู่ที่ 4,800 กิโลกรัม ในสัปดาห์ถัดไปเราจะมีแผนส่งมอบอยู่ที่ 200 กิโลกรัม กิจกรรมที่ 3 งานส่งเสริมไม้ผล เรามีไม้ผลส่งอยู่ที่ 4 ชนิด ชนิดแรกคืออาบิว เราไม่มีประมาณการ แต่เรามีผลผลิตของเกษตรกรที่สามารถเก็บเกี่ยวก่อนอยู่ที่ 16 กิโลกรัม และมีประมาณการในสัปดาห์ถัดไปอยู่ที่ 30 กิโลกรัม 2. เสาวรสเหลืองหวาน เรามีแผนอยู่ที่ 100 กิโลกรัม แต่เราส่งมอบได้อยู่ที่ 259 กิโลกรัม คิดเป็น 259% และประมาณการรายเดือนอยู่ที่ 500 กิโล และเรามีประมาณการสัปดาห์ถัดไปอยู่ที่ 200 กิโลกรัม 3. อะโวคาโดแฮส เราไม่มีประมาณการ แต่เรามีผลผลิตส่งมอบอยู่ที่ 1,052 กิโล เรามีประมาณการรายเดือนอยู่ที่ 1,000 กิโล เราส่งมอบอยู่ได้อยู่ 105% สัปดาห์ถัดไปผลผลิตไม่มีเนื่องจากหมดฤดูกาล อะโวคาโดพิงเกอร์ตัน เรามีแผนอยู่ที่ 500 กิโลกรัม เราส่งมอบได้ที่ 241 กิโลกรัม คิดเป็น 48% และมีประมาณการรายเดือนอยู่ที่ 800 กิโลกรัม และคิดเป็นทั้งหมด 30% สัปดาห์ต่อไปเราไม่มีผลผลิตเนื่องจากหมดฤดูกาล ครับ ส่วนประเด็นงานส่งเสริมที่ไม่ได้ตามแผน ส่วนใหญ่พื้นที่ของเกษตรกรในพื้นที่ส่งเสริมของศูนย์พัฒนาโครงหลวงหมอกจ๋าม เราถูกอุทกภัยน้ำท่วม น้ำกกล้นตลิ่ง จึงทำให้ผลผลิตเสียหาย ไม่สามารถส่งมอบได้ตามแผน จึงทำให้ทางศูนย์ได้ประชุมหารือวางแผนร่วมกับเกษตรกรในการประชุมทำแผน เพื่อชดเชยหรือว่าหาวิธีช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยน้ำท่วม ในอาทิตย์ช่วงที่ผ่านมาเราได้นัดประชุมเกษตรกร และให้เกษตรกรมารับแผนบางส่วนในช่วงปลูกในช่วงเดือนพฤศจิกาและธันวา เพื่อให้มีผลผลิตฟักทองญี่ปุ่น ฟักทองจิ๋ว ฟักทองบัตเตอร์นัท ปลูกในช่วงพฤศจิกาและธันวา และเก็บเกี่ยวได้ในช่วงกุมภาและมีนาเมษา ส่วนเกษตรกรบางพื้นที่ ยังพื้นที่ยังไม่แห้งสนิท ทางศูนย์ก็จึงให้เกษตรกรเตรียมพื้นที่เพื่อปลูกมันเทศญี่ปุ่น ทดแทนการปลูกฟักทองญี่ปุ่น เพื่อชดเชยผลผลิตที่ถูกน้ำท่วม เพื่อแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรต่อไป ต่อไปจะเป็นการรายงานผลการดำเนินงาน รายรับและรายจ่ายของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจ๋าม ยอดสะสม 1 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม จนถึง 25 ตุลาคม 2567 เรามีรายได้ รายรับของศูนย์อยู่ที่ 842,035 บาท และมีรายจ่ายของศูนย์อยู่ที่ 746,132 บาท ต่อไปค่าใช้จ่ายกองทุนหมุนเวียน เรามีค่าวัสดุบรรจุ ค่าจ้างแรงงาน ค่าใช้สอย ค่าวัสดุน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆ เรามีรายรับสูงกว่ารายจ่ายสุทธิก่อนหักเงินเดือน ค่า C เราเป็นบวกอยู่ที่ 77,402 บาท ส่วนค่าใช้จ่ายงบประมาณ เรามีรายรับต่ำกว่ารายจ่ายสุทธิหลังหักเงินเดือน ค่า G เราติดลบอยู่ที่ 141,000 บาท ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจ๋าม ขอรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ